อะไรไหลในกล่องหมวดหมู่อสูรข้างขึ้นนะครับนี่
โอ้ ยเฮียเป็นคนเล่นเองมันน่ากลัวอย่างงี้
<laughs> ชิ้นแรกนะนี่3 2 1
ปึ๊บนิ่มๆเปียกๆว่ะเลือดหมูเลือดไก่อะ
คำตอบคือ ตับ
เอ้ยโอ้โหกินตับแล้วมันมึงแล้วที่มึงชอบไปกินตับ
อ๋อไม่มีนะไม่มีนะ
บนลิฟต์บนอะไรไม่มีเหรอ
อ๋อไม่มีนะไม่มีเอาไปชิ้นต่อไปเลยดีกว่า
โอเค
อะไรไหลในกล่อง1 2 3
มันแบบดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ยาวๆไม้กางเขนนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับเฉลยนี
ไม้กางเขนอ่ะ อ๋อเฮีย
่ ดาบคาตานะที่ทำจากแร่นิจิริน
อ้าว
<laughs> อะไรไหลในกล่อง1 2
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อสูรชอบอ่ะ
เอาเป็นตัวกูแล้วกันใบสมัครงานอ่ะ
<laughs> ใบสมัครนะ
ก็ไอ้เฮียตัวนี้มันแบบมันชอบให้คนมาสมัครไง
อ๋อ คำตอบก็คือครีมกันแดดนี่
ฟึบ อ้าวโอ้โหเฮียเพิ่งรู้ว่าครีมกันแดดหนักขนาดนี้
<laughs> อะไรไหลในกล่อง
เฮ้ยอันนี้มันช้ามากอันนี้อสูรชอบหรือไม่ชอบ
อันนี้อสูรไม่ชอบ
ไอ้เฮียดอกไม้ในเรื่องอ่ะกูไม่รู้อ่ะกล้วยไม้อ่ะกล้วยไม้
เฉลยดอกฟูจิที่เป็นพิษต่ออสูร
ไอ้มอสเป็นพิษต่อผู้หญิงโสด
ไม่เป็น